หลังจากที่รอมานานนะครับ แม้กระทั่งเจ้าของเองด้วยก็รอมานานซะเหลือเกิน แล้วก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับรถมินิบัสเรานะครับที่เราทำไว้จากคราวที่แล้วเนาะ ก็คือจากที่เราวางแผนไว้แล้วเนี่ยทีนี้เรามาดูงานจริงดีกว่าว่ามันจะออกมาประมาณไหน นะครับว่ามันจะตรงตามที่เราคิดไว้ไหม นะครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับ ก็คราวที่แล้วเนาะที่เราวางแผนว่าจะเป็นเบาะ เบาะไว้นะครับก็คือนั่นแหละเบาะนอนนะครับเราเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับนอนอย่างน้อยนอนได้สองคนแล้วมันเป็นเตียง king size แต่บางทีว่ามันจะโดนลบด้วย หมอกตามขอบตามมุมพวกนี้นะฮะแต่ว่า สามารถนอนได้สบายๆอยู่แล้วสองคนนะครับแล้วก็เราติดตั้งแอร์ เป็นแอร์บ้านนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับครบแล้วก็มีตู้เก็บของ มีระบบไฟอยู่ใต้ตู้นะครับแล้วก็มีไฟตกแต่งอยู่ข้างตู้ด้วยนะครับแล้วก็มาทางช่วงทางด้านล่างนะครับช่วงด้านล่างก็เป็นชุดโซฟาสองที่นะครับผมขออนุญาตอ่า เวลาเราไปเดินทางนะครับแล้วก็นั่งไปด้วย สบายๆนะครับสองที่นั่งแล้วก็มีโต๊ะนะครับไว้สำหรับที่เราคุยไว้ที่แรกเนาะ ก็มีโต๊ะนะครับไว้ ไว้ทานข้าวหรือว่าไปนั่งเล่น นะครับ ไว้ทำกิจกรรมอะไรได้อยู่ นะครับทีนี้อย่างที่บอกว่าเขาจะมีลูกเล็กด้วย ไปด้วยนะครับก็เรามีที่นอนแล้ว นะครับมีที่นอนสำหรับสี่ที่นั่งโทษทีผมขออนุญาตเก็บ มีที่นอนแล้วทีนี้เราก็เลยเอาที่นอนข้างล่างไว้ด้วย นะครับเดี๋ยวเราผมลองเปิดให้ดูนะครับ ก่อนไปก็พวกนี้ก็เป็นชั้นเก็บของนะครับที่เราซ่อนเก็บไว้ข้างล่าง เนาะเผื่อเอาหมอน เอาผ้าห่มผ้าห่มอะไรเก็บไว้ได้นะครับ แล้วก็มีชุดตู้เสื้อผ้า พอเห็นไหมฮะตู้เสื้อผ้าเล็กๆนะครับ ไว้เก็บไว้แขวนผ้าไว้เก็บของข้างล่าง นะครับ ทีนี้กลางเตียงเราซ่อนไอตัวพื้นไว้ข้างล่าง ดึงออกมาเนาะคือง่ายๆเลยเนาะเราทำไว้ ครับแล้วก็เอาเบาะหลังมานะครับเอาเบาะหลังมาขอโทษ นะครับ เหมือนกันเลยปกติเลยนะฮะ โอเค อ่ะ ก็คือมีชุดเตียงข้างล่างได้อีกชุดหนึ่งนะครับนอนสบายๆอีกสักเด็กๆได้สักคนสองคนเนาะเพราะว่าไซส์ ไซส์มาสักเก้าสิบเซน นะครับ นอนได้อยู่สองคนนะสบายๆนอนนั่งเล่นนอนโอ้ แล้วก็ระบบไฟ control เราก็อยู่ทางด้านหัวเตียงทางนี้หมดเลยนะครับง่ายต่อการใช้งาน ทั้งหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับด้วยความที่มันเป็นรถมินิบัสเนาะที่เราคุยมันทั้งมันสัดส่วนมันค่อนข้างที่จะดีเลยก็คือส่วนนอนคือส่วนนอนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมีผ้าม่านปิดอีกเนาะเดี๋ยวเราจะไอ้นี่ทีคือช่วงนี้เนี่ยเราอยู่ช่วงกำลังเก็บงานก่อนส่งลูกค้า นะครับแต่ว่าผมพาเพื่อนๆมาดูก่อน อ่ะทีนี้มาโซนของชุดครัวนะครับเริ่มต้นจากพื้นก่อนดีกว่าเนาะ pattern พื้นที่เราวางไว้ อย่างที่ผมบอกว่าเราวางพื้นกระเบื้องไว้นะครับแล้วก็มาตัดกับพื้นไม้ที่เข้าไปในส่วนห้องนอนเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเองหรือว่า รูปแบบการดีไซน์เนี่ยมันจะดู ดูแล้วรู้สึกว่ามันอบอุ่นกว่าเนาะเวลาเข้าไปที่ไม้จากพื้นกระเบื้องที่ใช้งานหนักๆแล้วก็มาเป็นพื้นไม้ในห้องนอนเนี่ย feel มันจะดูรู้สึกอบอุ่นกว่านะครับส่วนการวางแผนชุดครัวเนี่ยชุดครัวเนี่ยด้วยความเป็นรถมินิบัสเนี่ยเพราะนั้นไซส์เนี่ยได้มาตรฐานเลยก็คือเหมือนอยู่บ้านเลยความสูงความกว้างการใช้งานเคาน์เตอร์นี่เหมือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้อ่าง นะครับแต่ตัวนี้ผมใส่เป็นอ่างเซรามิกไปนะครับแล้วก็มีก๊อกน้ำเรียบร้อยตอนนี้กำลัง test ระบบน้ำกันอยู่นะครับแล้วก็มีชุดตู้เย็นซึ่งชุดตู้เย็นตัวนี้เนี่ยพอดีลูกค้าเดี๋ยวเขาจะไปใส่เองแต่เราเตรียมระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับแล้วก็มีพวกตู้เก็บของ นะครับ แล้วก็ลิ้นชักไว้เก็บของ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราเตรียมแผนหมดแล้ว โอเคได้พื้นที่ที่กว้างเลยเนาะเวลาทำกับข้าว นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟนี้ อ๋อโอเคมีไฟหัวอีกตัวหนึ่งนะครับมีตู้เก็บของบนนะครับ อ๋อเรียบร้อย นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเดี๋ยวไปอาจจะเป็นเชลฟ์วางของเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะใส่ให้ไป ก็คืออารมณ์จะประมาณนี้ นะครับก็คือเหมือนบ้านเลยล่ะเหมือนคอนโดหลังหนึ่งเล็กๆประมาณนี้ครับเวลาเราเก็บของเก็บอะไรสะดวก นะครับแต่ว่าทีนี้ด้วยความเป็นมินิบัสเนี่ยเพราะนั้นมันจุน้ำหนักได้เยอะอยู่แล้วเนี่ยเราเลยสามารถใส่เฟอร์นิเจอร์ และให้มันดูเต็มพื้นที่เนี่ยเหมือนบ้านได้ นะครับดูสะดวกสบาย ต่างจากแค่คอนโดเพราะว่ามันเคลื่อนที่ได้แค่นั้นเอง นะครับห้องเก็บของเรียบร้อยทีนี้ในบัสเรียบร้อยหมดทุกอย่างครับเพราะฉะนั้นงานของเราที่เราทำเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้ หมายความว่าเรามีไฟแสงสว่าง เนาะมีระบบน้ำมีระบบไฟไว้สำหรับไว้เป็นงานตกแต่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นที่เรางานที่จะได้จากเราไปเนี่ย ก็จะได้ทั้งการใช้งานจริงด้วยแล้วก็รูปแบบที่สวยงาม เราจะพยายามเพิ่มเข้าไปในงานเรื่อยๆเรื่อยๆบางอาจจะถูกใจบางคนบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจบางคนไม่ว่ากันแต่ว่ามันคืองานงานที่เราตั้งใจที่จะทำออกมาให้ทุกคนจริงๆ มาดูภายนอกบ้างเนาะคือภายนอกที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้เยอะอะไรสักเท่าไหร่หนึ่งนะเดี๋ยวผมให้ดูคือเราใส่ระบบโซลาร์เซลล์เข้าไปเนาะคันนี้คือเราวางไว้ให้เขาประมาณทิ้งไว้สองแผ่นนะฮะแผ่นละประมาณห้าร้อยยี่สิบกว่านี่แหละผมจำไม่ได้ไม่แน่ใจเนาะไม่ชัวร์แต่ว่าทีนี้ อาจจะขัดตานิดนึงเนาะเพราะว่าเรา ด้วยความที่รถเมล์คันนี้ใหญ่ก็จริงเนาะแต่ว่าประเด็นคือข้างบนเนี่ยมันมีไอตัวแอร์ที่มันเป็น แอร์ของรถนะฮะมันจะมีความหนาของมันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องทำขาเพื่อที่จะรับ ให้มันพ้นแอร์ตัวเนี้ย มันเลยทำให้ดูสูงหน่อยแต่ว่า เราใส่แผ่นได้สองแผ่นเต็ม อัตราแอร์เราลองเช็คไฟเข้าแล้วมันเข้ามาทีหนึ่งประมาณเกือบยี่สิบกว่าแอมป์นะเกือบสามสิบแอมป์เลยต่อต่อชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่านะกับการใส่แผ่นโซลาร์เซลล์สองแผ่นนี้ นะครับแล้วก็ด้านภายนอกเองเนี่ยนะเราก็เตรียมไฟไว้ให้แล้ว นะครับเตรียมไฟให้เขาภายนอกเผื่อจะแคมป์เดี๋ยวผมลองเปิดดู ใส่ไฟภายนอกไว้ อ่ะโอเคนะเผื่อมีแคมป์กลางคืนเนี่ยเราก็ได้มีแสงสว่างจากภายนอกเข้ามาด้วย นะครับก็คือนี่รอติด awning อย่างเดียวเนาะถ้า awning เปิดฉายออกมาเพราะว่าเราดูตอนแรกนี่ผมดูให้เขาไว้เป็น awning สี่เมตร เนาะแต่ว่าแกยังไม่สรุปลูกค้ายังไม่สรุปมาอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงนะก็รอก่อนเดี๋ยวเราจะส่งรถก่อน นะครับก็คือเราเตรียมให้หมดละทุกอย่างพร้อมไฟกันน้ำ นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งด้านทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นที่ชาร์จ ที่ชาร์จไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับเป็นตัวชาร์จไฟสองร้อยยี่สิบอยู่แล้ว นะครับเท่านั้นเนี่ยชาร์จไฟได้สบายต่อไปมาดูที่ระบบไฟนะครับตัวนี้เราใช้เป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์ นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ สามร้อยสิบแอมป์ นะครับยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยสิบแอมป์ถ้าเทียบปกติถ้าเขาใช้สิบสองโวลต์ก็หกร้อยกว่าใช่ไหมก็สองเท่าหกร้อยยี่สิบ นะครับแต่นี้เราใช้เป็นยี่สิบสี่โวลต์ เหตุผล ว่าทำไมเราถึงใช้ยี่สิบสี่โวลต์ตัวนี้คือพอเราลองทำมางานสักพักเนี่ย เวลาเราใช้กระแสไฟที่สิบสองโวลต์เนี่ย ความร้อนที่เกิดขึ้นจากสายไฟที่เราไปจ่ายใช้ไฟทำงานเนี่ยมันค่อนข้างร้อนเนาะเพราะนั้นเราจะเตรียมสายเบอร์ไฟที่มันต้องใหญ่ แต่ทีนี้เราเปลี่ยนมาที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่โวลต์เลยเนี่ยเหตุผลก็คือหนึ่งความร้อนเนี่ยที่เกิดจากสายไฟเนี่ยมันจะน้อยลงเพราะการกินกระแสไฟจะน้อยลง นะครับ คือจริงๆแล้วผมอะจำเข้ามาเนาะแล้วก็มาพูดอีกทีหนึ่งก็ประมาณนี้แหละ ฮะวิศวะเขาว่ามาเราก็ว่างั้นนะครับ
ที่ต้องวางบนกล่องเสร็จ พอออฟเห็นออฟจะรู้แล้วว่ากล่องเนี้ยจะวางท่าไหนเนี่ย
ยาวดิ
ยาวดียาวสะใจ
อืม
แล้วถูกด้วย
อืม
เนี่ยของอันนี้ของ Hisense อันนี้ ที ซี แอล
หรอไอ้ไฮเส้นเล็กกว่าเยอะเลยว่ะ
ใช่ไหมเห็นเลยอ่ะ
ได้ตัวไอตัวมิซูพี่อะ
มิซูอ่ะเท่าใน Hisense เนี่ย
เอาหรอ
เฮ้ยเออรู้สึกจะเท่า Hisense นะ มิซู
ไม่ต่อถ้ามองมุมอีกด้านหนึ่งก็พอๆกันนิดหน่อย
มัน
ไม่ถึงไม่ถึงสองเซนนะมั้ง
มันคือความอ้วน
อืม
ข้อดีของ Hisense คือขนาดมันเล็ก พอขนาดมันเล็กเนี่ยทำได้หลายอย่าง แต่ข้อดีของ ที ซี แอล คือ ในความเป็นจริงคอมใหญ่ทำความเย็นได้ดีกว่า
อ่า
ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีเดียวกันนะ เราไม่มั่นใจว่าแล้ว Hisense กับ ที ซี แอล วางเทคโนโลยีเดียวกันมาหรือเปล่า
อืม
เออ
เอางี้ผมสรุปให้เอาไอ้ตัวเนี้ยใส่นี่ไปเลยแล้วกัน
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูคอยเย็นก่อนแล้วกันว่าตัวไหนเล็กกว่ากัน
เออเมื่อกี้ที่เราวัดตรงนู้นน่ะเป็น ที ซี แอล เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้คร่าวๆก็อาจจะเอา ที ซี แอล ไว้นู่น
อืม
อืม ส่วน Hisense น่ะวางไว้นี่ก็ได้ ส่วนตำแหน่งเดี๋ยวรอตู้ไม้มาวาง
อืม
พอวางตู้ไม้เดี๋ยวออฟขยับเอาว่าออฟจะวางท่าไหน
อ่าโอเค
คอมแอร์มันจะต่างกับไฟฟ้าอย่างหนึ่งคือมันต้องมีระยะเวลา service ทุกปีเพราะฉะนั้นวางลึกไม่ว่าแต่ต้องทำงานได้
อืม อืม
อืม
ทีนี้ไอตัวแผงตัวนี้เหมือนเดิมที่เราเคยใช้รุ่นก่อนหน้านี้เรากลับมาใช้ตัวเดิมแล้วก็คือเป็นตัวระบบ ไฟที่มันเป็น เขาเรียกเป็น auto และเป็น solar hybrid นะครับ solar hybrid inverter นะครับเป็น solar hybrid inverter สามพัน วัตต์ เนาะ max น่าจะประมาณ สี่พัน วัตต์ก็คือ ตัวนี้ทุกอย่างตัด auto ทั้งหมดนะครับเห็นไหมในขณะที่เราจอดอยู่เฉยๆเนี่ยโซลาร์เซลล์มันก็ชาร์จไฟเก็บเข้าเราด้วย นะครับมันก็จะมี volume ขึ้นอยู่ นะครับแล้วก็แผงไฟเนี่ยเรามีระบบ safety ทั้งหมดนะครับเป็นเบรกเกอร์ตัวตัด main แล้วก็มีตัดแยกแสงสว่างข้างในอีกชั้นหนึ่งอีกนะครับส่วนฝั่งทางด้านนี้เนี่ยเป็นระบบ งานแอร์ที่เราซ่อนไว้ หนึ่งก็คือเป็นสายกาวก็คือเวลาเราจะเสียบไฟสองร้อยยี่สิบเนี่ยผมแนะนำเลยว่ายังไงก็ต้องต่อกาวก่อน นะครับเพื่อความชัวร์เพื่อให้ไฟมันไม่ลงตัวถัง เนาะเพราะว่าไฟบ้านที่มันเข้ามาเนี่ย วิศวกรเขาได้กล่าวไว้อะนะ ว่ากาวบ้านเนี่ยมันต้องการดิน ยังจะวิ่งหาดินเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต่อกาวไว้ก่อนถึงจะสั้นนี่นะเหมือนจะไม่มีประโยชน์เนาะแต่ว่าเวลาทำเนาะผมแนะนำงี้เวลาดึงกาวออกไปเนาะ ขุดหลุมมาสักหน่อยหนึ่ง ปักลงไป เอาให้สุดเท่าที่สุดได้แล้วก็เทน้ำเข้าไปให้มันแฉะหน่อยพื้นตรงนั้นนะ เนาะกาวมันจะวิ่งไฟมันจะวิ่งไปง่ายหน่อยเพราะนั้นจะ save safety เราตัวเองด้วยได้เยอะพอสมควรเพราะนั้นผมเตรียมไว้หมดแล้วเนาะเพราะระบบตัวนี้ค่อนข้างที่สมบูรณ์แล้วก็ ใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะ กับที่ใช้เนี่ยเพราะนั้นมันจะใช้งานได้หลายวันเลยล่ะ นะครับที่ประเมินอย่างน้อยก็ต้องมีสักสามสี่วันอ่ะ ครับสบายๆเลยเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราก็เตรียมสายไฟไว้ละสองร้อยยี่สิบเนาะเผื่อไปเจอสถานที่เราเตรียมไว้มาสัก สิบห้าเมตรเนาะเผื่อลากเลยสิบเมตรสิบห้าเมตรนี่แหละเนาะเวลาลากเสียบปลั๊กสองร้อยยี่สิบเลยอย่าลืมก็ต่อแท่งกาวก่อน นะครับ นะระบบก็จะประมาณนี้ที่เราทำไว้นะครับเดี๋ยวไปดูระบบน้ำกันสำหรับคันนี้นะครับ คือระบบน้ำเนี่ยเรา เราแยกไว้สองอย่างเนาะถ้าอย่าง ที่เขาบอกอยู่เป็นพวก grey tank กับ black tank อะเนาะ เราพูดง่ายๆแล้วกันก็คือถังอึ กับถังน้ำทิ้งแล้วกันแยกกัน ถังอึเนี่ยคือเราเราจะมีวางฝังไว้อยู่ที่ในตัวรถอยู่แล้วนะครับก็คืออยู่ใต้ชักโครกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอึเนี่ยจะมีถังเก็บอยู่ด้านล่างและจะมีราวลิ้นคอยปิดเปิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ถังอึเนี่ยเราก็จะมีท่อตัวเดนน้ำทิ้งตัวนี้ลงมานะครับก็คือไอ้ตัวนี้อาจจะไม่ได้มีตัวตีตีกากนักตีกากนะครับแต่มีวาล์วคอยปิดเปิดหมายความว่าเป็นท่อไดโว่เนาะต่อเข้าไปแล้วก็ลากเข้าไปทิ้ง นะครับก็คือมันจะมีที่ทิ้ง พวกสิ่งปฏิกูลนะนะ นะครับแล้วก็ลากไปทิ้งได้เลย นะครับอันนี้เป็นถังอึ อันหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะกรอกใส่ไอตัว ไอตัวแท้งที่ไว้ลากก็ได้แต่ว่าตัวนี้เราเตรียมไว้ก่อนแล้วนะครับส่วนน้ำทิ้งเนี่ยก็จะเป็นอีกถังหนึ่ง อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นถังน้ำทิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือน้ำทิ้งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นน้ำใช้พวกน้ำล้างจานเป็น grey tank นะฮะเป็นน้ำล้างจานแล้วก็น้ำที่อาบน้ำเพราะนั้นเวลาเราอาบน้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้ปล่อยเลยละเนาะก็จะเก็บไว้ถังด้านใต้เนี่ยมีอยู่ประมาณสักร้อยลิตรนะครับก็คือไว้ไว้อาบไว้ใช้เนี่ย ถามว่ามันพอมันอาจจะไม่ได้พอขนาดนั้นแต่ว่า เราเวลาไปทริปทีเนี่ยมันไม่ได้ไปนานขนาดนั้นเนาะมันพอที่จะใช้งานได้อยู่แล้วล่ะไปเที่ยวสี่ห้าวันเนี่ยสบายๆเลย เนาะแล้วก็เปิดน้ำทิ้งเหมือนกัน นะครับเราเตรียมถังทิ้งไว้แล้วและส่วนส่วนน้ำดีที่เข้าเนี่ยเราจะทำเป็นฝาตัวนี้ไว้ไว้เติมอัดเข้าไปเนี่ยน้ำดีก็จะไปเก็บเข้าไปในรถ อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นทำงานทั้งหมดนอกรถทั้งหมด นะครับชิ้นนี้ทำงานนอกรถทั้งหมดนะครับระบบก็จะประมาณนี้ในระบบน้ำเราเนาะบางทีอาจจะคันนี้ไม่ได้ใส่อะไรที่มันซับซ้อนมาก นะใส่ที่มันใช้จำเป็นจำเป็นจริงๆอาจจะไม่มีเครื่องตีกากหรือว่าอะไรพวกนี้ นะครับเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ใส่แต่ว่า ของเหลวเนี่ยที่มันถ่ายลงไปเนี่ยมันผสมกับน้ำอยู่แล้วยังไงมัน มันเหลวอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูไหมดูไหมตากล้องดูไหม ของเหลวอะ
ได้เหรอะไม่อะไม่เป็นไรมั้ง
ฮะ ไม่เป็นไรเนาะไว้
เออ
เดี๋ยวค่อย
เข้าใจอยู่
เราต้องขึ้นภาพไปดูไหม
ไม่ต้องเป็นไร
ไม่ต้องนะโอเคไม่เป็นไรประมาณนี้นะครับแต่ยังไม่เคยใช้อยู่แล้วยังไงก็ไม่เห็นหรอกเนาะแต่ว่ามันตีโดนน้ำมันมันเละแน่ล่ะ
อืม
นึกถึงไอ้เนี่ยทุเรียนกวนอะ
อืมอ๋อ โอเคนะครับพี่
อ๋อดีแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้กว่าจะได้ส่ง ก็โอเคครับ มีความสุขดี คันนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แล้วล่ะเนาะในในในวิถีของเราเราก็ใส่รายละเอียดไปจนครบแล้วทั้งไฟทั้งระบบน้ำ ทั้งระบบแอร์ เกือบครบแล้วนะครับทีนี้ เวลาทำอะไรพวกนี้เนาะมันก็รู้สึกว่า มันสนุกดีนะสำหรับตัวผมอ่ะมัน ค่อนข้างที่จะสนุกเลยละมีความสุขในการทำงาน นะครับเพราะว่าเวลาเราทำงานแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะเวลาทั้งงานรถเองกับงานบ้านนี่ต่างกันเลย เพราะว่างานรถเนี่ย detail การเข้าขอบเข้ามุมเนี่ยมันมันยากกว่าจริงๆแล้วก็ใช้เวลากว่าคนที่มาทำงานพวกนี้เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะเป็นช่างที่แบบว่ามีประสบการณ์พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ยากกว่านิดนึงแต่ว่า ในรายละเอียดที่เราใส่เนี่ยมันเริ่มสนุกแล้วเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่มันเราอยากจะได้อะไรบ้างเพราะพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ย หน่วยที่เราใช้เนี่ยหน่วยมิลลิเมตรเนี่ยสำคัญมากกับการทำงานในรถนะครับเพราะว่าพื้นที่แต่ละมิลเนี่ยมันมีค่ามาก เราพลาดไปนิดเดียวเนี่ยหมายความว่าชิ้นนั้นใส่ไม่ได้เลยแล้วเราก็ลื้อกันมาหลายรอบแล้ว เราก็ต้องบอกตรงๆว่าเราไม่ใช่แบบว่ามืออาชีพขนาดนั้นที่ทำมาแล้วสิบปียี่สิบปีไม่ใช่ เราก็เพิ่งจะทำกันมาไม่ไม่ได้ไม่สักปีกว่าสองปีเองนะครับแต่ว่างานบ้านน่ะเราทำมาแล้วล่ะ เนาะ ทีนี้ ผมเปิดแอร์ก่อน มันร้อน นะครับ โอเคพัดลมไม่ได้เปิด ทำมาไม่นานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีหรอกแต่ว่าในประกันงานของเราเนี่ยที่ทำกับเราเนี่ยผมบอกเสมอว่า สิ่งที่งานประกันของเราก็คือเราไม่มีลายเซ็นไม่ต้องเซ็นกับเราสติกเกอร์ที่เราแปะไปถ้าลอกเมื่อไหร่ก็คือหมดประกันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ลองเอาเข้ามามา renovate กันว่าอะไรได้อยู่ นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่า เอาอะไรไปทุบแล้วพังนี้ไม่ได้นะ เนาะที่มันเกิดจากเราเนี่ยเราจัดการให้อยู่แล้วนะครับเราซ่อมแซมให้เพราะเราเป็นคนที่เราทำงานจริงๆกันอยู่แล้ว เนาะไม่ได้ไปจ้างใครเราก็ทำกันเอง นะครับ เพราะนั้นผมจะบอกว่า ลองเถอะเพื่อนๆนะครับที่มีรถหรือว่ามี พอพร้อมที่เราเริ่มจะทำเนี่ยเรามาทำกัน แล้วเรามาเล่นกันอีกทีว่า มันมีอะไรที่มันสนุกสนุกเยอะมากเลยสำหรับรถคันนี้นะฮะหรือว่ารถแต่ละคันที่เราทำเนี่ย เรามาใส่รายละเอียดกันนะครับหรือว่าไม่ต้องทำกับผมก็ได้แต่ว่าติดตามผม ติดตามไปด้วยกันนี่แหละเนาะเราจะรู้ว่ารายละเอียดมันมีอะไรบ้างใส่แล้วผมจะบอกได้ในเท่าที่ผมบอกได้ นะครับย้ำอีกทีว่าเราไม่ได้ทำมาชำนาญขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเราก็สร้างสรรค์ผลงานให้เต็มที่นะครับในสิ่งที่เราพอทำได้ณตอนนี้ นะครับก็ บอกไม่ถูกเวลารถเสร็จคันหนึ่งเรารู้สึกเราตื้นตันเนาะ กับทีมงานของเราเองเนี่ยก็เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็ตื้นตันทุกครั้งที่เราทำรถแต่ละคัน เพราะว่าเราจะไม่เหมือนกันเลยสักคันหนึ่ง จริงๆถ้าเราทำเหมือนคนอื่นนี่ที่มันแบบเดียวๆกันเรารวยแล้วนะจริงๆแล้ว <laughs> พี่ว่าไง <laughs> เนอะแต่ว่า ด้วยความที่เป็นเราเองเนี่ย เวลาที่เราได้ custom อ่ะหรือว่าเราได้ทำแบบใหม่ๆ เจอรายละเอียดใหม่ๆเนี่ย โอ้โหมันมีความสุขมาก เนาะ ก็คืออยากให้เพื่อนอินกับเราแล้วกันว่าเรามีความสุขจริงว่าเราได้ทำอะไรมันเปลี่ยนแปลงซึ่งซึ่งมันเดี๋ยวมันอาจจะตันในอนาคตเนี่ยใกล้ๆเนี่ยนะผมว่าน่าจะตันนั่นแหละเพราะรถมันมีเจ้าเดิมเนาะแต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนรายละเอียดได้เจอรถรุ่นใหม่ๆอะไรใหม่ๆเนี่ยโอ้โหสนุกมาก เพราะนั้นเนี่ยเมื่อเราสนุกเนี่ยผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยสนุกไปกับเราด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงแล้วเนี่ยผมฝากหน่อย ง่ายๆเลย เนาะฝากกดไลค์ผมหน่อยเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึงนะครับถ้าแชร์ได้แชร์ครับ ถ้ารู้สึกว่าไม่เป็นการรบกวนกับเพื่อนๆทุกคนก็ฝากแชร์สักนิดนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไอ้ปุ่มแดงๆเนี่ยไอ้ subscribe เนี่ย ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับเพราะว่าถ้าเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆเราก็ได้มาดูด้วยกันเนาะว่าไปถึงไหนแล้วอ๋อไอ้ออฟคีโมเนี่ยมันถึงไหนแล้ว เนาะก็ subscribe ไว้แล้วกันครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆลงเราช้าหน่อยเพราะเราช้าจริงๆไม่ได้ช้าเพราะว่าทำงานช้านะเราช้าเลย ช้าด้วยเขาเรียกว่าช้าด้วยกรรมสันดานนะเนี่ย <laughs> เราช้าจริงๆนะครับแต่ว่าฝากกดไว้หน่อยนะครับค่อยๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆปล่อยรถไปทีละคันทีละคันให้เพื่อนๆดูเนาะก็ได้ดูไปด้วยกันยาวๆแล้วกันติดตามถ้ายังมีคนจ้างผมอยู่ผมก็จะทำได้เรื่อยสิบปีสิบปีผมก็ยังทำนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วอย่าลืมครับ แล้วเจอกัน